มาเอาเสาเรา
เรานี่ไงมันนัดแล้วมึงเราเชม
อุ้ยมันทูมาละ
มันทูอินซีเราไม่ต้องเชมเราลงมาเราลงมา
อามเลยอีปอน
เอาจริงดิ
เฮ้ยนี่
แล้วใครมันไปทูรถวิทย์ให้เพนกวิน
อุ้ยมึงดิอ้ายโดนดิส หมาโดนดิส
ชาม
โดนกูเจ็บ
ชาม
<laughs>
อุ้ยมันเอาอีกแล้ว ใครวะอีเดนไรเนี่ย
กูจ่ายดิมหนึ่ง
ใครวะ ไปสืบที่ใคร
แล้วกูลืมอีสัตว์ โอ้ยที่เราตายกันแล้วอ่ะมึง
ว้ายโดนดิสอีกแล้ว
ดูดิเธอ ว้ายตาย
ตามมึงจะวิ่งถึงวันไหนเนี่ย
รถถึงสิ่งโลอ้า
ว่ามันมองไม่เห็นมึงเว้ย
มันไปไหนวะ
<laughs>
อยากจะเจอทีมจัดละ ไม่รอพวกกูไปก่อนละอันไหนครั้งนี้